กวดอีกได้ไหมคะ <laughs> ทำไมอ่ะขอหนึ่งเหตุผลที่ทำไมทุกคนพิมพ์มาทั้งคนที่ดูไลฟ์ของซูแล้วก็ดูไลฟ์ของแม่ขอหนึ่งเหตุผลที่ทำไมคิดว่าอยากให้พี่ซูกลับมาอีก
อ่ะเต็มที่เลยค่ะ อยากเห็นพี่ซูไปประกวดเฉย
ทุกคน โอ้ในขอเหตุผลที่ว่าทำไมถ้าเป็นเหตุผลมันโดนใจพี่ซูอาจจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหม พี่ซู
ไหนวันเข้ากองอ่ะยีมีนเองมากเลยอ่ะ
เห็นไหมมีคนตอบไหมไม่มีคนตอบเลย
ๆชอบสะโพกพี่ซูริสวย
อุ้ยเดี๋ยวหานี่ดีกว่าหาถ่ายแฟชั่นเซ็ต ซูริกับไฮดี้ดีกว่าสะโพกสลาตันเหมือนกัน
มันชนเคยชน
เอานะแม่แต่หนูขอไปลดน้ำหนักแป๊บนึง
อุ้ยตอนนี้ไฮดี้ผอมมากเลยนะ
ขิงเหรอ
เอาละ
ตัวนี้เขาขิงเลยนะ
เอาเซ็ตชุดว่ายน้ำได้ไหม
โอ้อุ้ยได้ไหม
ชุดที่เยี่ยวที่สุดชุดว่ายน้ำที่เยี่ยวที่สุด
พี่กี้มาแล้วสวัสดีค่ะ
อยากเชียร์เบยูอยากให้พี่ซูมาอีกจริงๆโธ่เอาจริงๆนะนี่รู้สึกว่าแบบ
ครั้งเดียวก็พอลืมแล้ว
การประกวดมันไม่ได้แบบทุกอย่างของชีวิต
ประสบการณ์ที่ได้ ประสบการณ์ครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว
จริง รู้สึกแล้วนั่น กระเทยนั่งกินข้าวตอน5 ทุ่ม <laughs> เมื่อเย็นจะกินอะไรอ่ะ
พอต้องหาคนที่ขโมยกกนไปค่ะตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้ต้องแฝงเข้าไปประกวดใหม่
เป็นนางงามคนแรกเนี่ยดูมาไหมความรู้สึกแบบ ความสวยเป็นของผู้หญิงที่ธรรมชาติไม่ประดิษฐ์
ปี2566
อยากเห็นพี่ซูสวมมงกุฎไว้น่ารักอ่ะ
ไม่เอ็มดึกแล้วยังกินอยู่เลย พี่ซูบอกมีมงกุฎใหม่เป็นของพี่ซูค่ะ
เป็นดูอ่ะ
ที่สอนอ
มงกุฎสำเพ็งเยอะแยะสั่งให้ได้
พี่ซูดูเป็นคนที่มี passion มากๆทำเต็มที่
เพชรเม็ดงามเพชรยอดมงกุฎ ได้อยู่
พี่ซูเต็มที่กับทุกกิจกรรมเชียร์สนุกเอ็นดูอ่ะ
2026แม่เอาไงต่อพี่ซูไปนางสาวไทยต่อได้ <laughs> ปวดโตยังมงตอน36ได้แม่เนาะ ได้ไหม
ก็เขาไม่ limit age แล้ว
36ดีกว่า
จะมาตอน60ก็ไม่มีใครว่า
36 6บวก3เป็น9 9คือ9หน้า9ไปเอามง3 เลย
เก้าหน้าเก้า
อ๋อ
ไม่ไฮดี้กับซูริเดี๋ยวกำลังขายงานอยู่นะคะจะได้ไลค์คู่แน่นอน
ไม่
ว้าย
ซูริจะมาประกวดตอนที่ MU ถึง80ครบรอบ80
ได้ลูก5 คน
พร้อมลูก
กิรนาเย
เอาหลานมาด้วย
เธออยากมีลูกกี่คนถ้าเธอจะมีลูกอ่ะ
ไม่เยอะอะแพง
คนอื่นเขาตอบหนึ่งคนสองคนกับแม่คำว่าไม่เยอะของเธอคือกี่คนหยอกห้าคนอีกเหรอ
ครึ่งคน
เออ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยอ่ะตอนนี้รู้สึกว่าคือแบบเนี่ยคือตอนเด็กๆอ่ะตอนอายุประมาณ20อ่ะเคยคิดกับตัวเองเสมอว่าแบบโห25ฉันแต่งงานมีลูกแล้วแต่ว่า พอชีวิตมันแบบไปข้างหน้าเรื่อยๆอ่ะยังรู้สึกว่าตัวเองอ่ะยังไม่ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากทำเลยอะไรเงี้ยคือการมีลูกอ่ะอยากมีแต่ว่ารู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยมีตอนแบบ40อะไรแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องรีบอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องดูแลตัวเองต้องไปฝากไข่ต้องอะไรแบบเนี้ย
เราจะไม่มีแรงเล่นกับลูกนะ
โอ้ย 40ไม่ว่าแก่ไป
แต่ว่า
40มันจะไม่มีแรงเล่นกับลูกนะ
โอ้เธอคิดดูนะพอลูก20เธอ60ลูกเข้ามหาลัยเธอ60แล้วพอลูกรับปริญญาก็คือ
ถ้าลูกชวนไปเที่ยวผับ60มันก็
โอ
ไม่เป็นไรแต่ยุคนี้ผู้หญิงเราก็ยังสวยอยู่เลยไงเราลูก20เรา60เราก็ยังสวยอยู่
้ ความสวยอ่ะเข้าใจแต่กระดูกกระเดี่ยวเธออ่ะ
มันจะดังรั่นก็แกรบ
แม่คะก็การประกวดครั้งเนี้ยหนูอายุแบบหนูอยู่ในหนึ่งในแบบว่าอายุเยอะสุดถูกปะแต่ energy หนู boost กว่าหลายๆท่านนะ
นั่นหมายความว่าตอนเธออายุ60เธอจะเต้นเป็นเลดี้กาก้าให้ลูกดูเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คงไม่ขนาดนั้นแต่หมายความว่าเรารู้สึกว่าเออพอมาประกวดครั้งเนี้ยคือมันก็มีแบบผู้หญิงหลากหลายวัยใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าเวลาเรา
ร้องเพลง
boost ตัวเองอ่ะมันก็ boost ได้สุดเหมือนกันซูว่ามันไม่ได้อยู่ที่วัยมันอยู่ที่แบบมันอยู่ที่ energy เราจริงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าใช่ถ้ามาตอน60ก็คงไม่ไหวแหละ
เข้าใจ เข้าใจ
หรือว่าหนูจะมีลูกปีหน้าแล้วก็อีกปีหนึ่งกลับมาประกวด
ตอน 50เธอจะตื่นมาแต่งหน้าตี 4ไหม
<laughs> ได้ไหม
อย่างนี้เดียวเนี่ยพระพิสุใจมงเธอเรื่องการมงเรื่องไม่มงเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าซูมาตอนอายุ30แล้วซูจะมงถูกไหมต้องจะ
ไม่แต่หนูว่าคิดว่าหนูนะหนูว่าคิดในใจนะสิ่งที่หนู happy มากๆกับการประกวดปีเนี้ยหนูเชื่อว่าหนูอะ เปิดเป็นแบบเป็นคนเปิดประตูเปิดหน้าต่างให้ผู้หญิงอีกหลายคนที่แบบอายุอาจจะ30กว่าแล้วที่แบบอุ้ยปีนี้เพิ่งเปิดไม่มาดีกว่าแต่พอเห็นซูทำได้อะก็คงแบบโอเคมีไฟแล้วจะเตรียมตัวแล้วปีหน้าฉันจะมาอะไรแบบเนี้ยแล้วซูเชื่อว่าก็จะมีแบบ
ถูก
มามืดแบบเก๋
มันมีหลายคนเนี่ยมันมีทั้งคนที่มีลูกแล้วมาอย่างเงี้ย
เออ
แม่ทรายแม่
แม่ทรายแม่มิวนี่เห็นไหมเขาก็มาคือเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาคืออ่ะ
อะไรแม่เหมียวเนี่ย เขาไม่ได้กลัว
เราจริงๆนะเวลาพวกเธอมาอยู่ในกองอ่ะแม่ไม่ได้รู้สึกว่าเธอมิวหรือว่าแม่ทรายจะดูแบบดูเป็นผู้ใหญ่กว่าที่สุดในกองถูกไหมแต่ทุกคนดูกลมกลืนกันหมดเลย
แตกต่าง กิจกรรมสนุกสนานด้วยกัน
ถ้าเธอไปเยี่ยมเธอไปยืนเทียบกับน้องๆเด็กๆเนี้ยเธอก็กลมกลืนนี่เลยไม่รู้สึกว่าตราบใดที่เขาไม่ได้เอาอายุมาไว้บนหน้าผาก มันไม่ได้รู้สึกว่าทุกคนแบบมีอายุเยอะกว่าหรืออายุน้อยกว่าทุกคนอยู่ในเลเวลเดียวกันเลยหมายถึงว่าแบบ
มันไม่ได้วัดกันที่อายุอ่ะ
ใช่หมายถึงว่าแบบความแบบความสามารถเอ่ยความสวยเอ่ยความแบบ energy เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเพราะฉะนั้นรู้สึกว่า
ๆอืม
การประกวดอ่ะมันไม่ได้แบบว่า พกอายุตลอดเวลาแต่ว่านี่แหละมันวัดกันว่าใครมี energy มากกว่าหรือมีพลังมากกว่าแค่นั้นเอง
การประกวดมันก็เป็นการวัด มันเป็นการวัดสติวัดร่างกายของเราด้วยนะว่าเราอ่ะ ที่เราแบบออกกำลังกายมาที่เรากินก็อาหารคลีน่มาแล้วว่าอุ๊ยแล้วมาเจอแบบ
ใช ถูก
แรงกดดันมาเจอการตื่นเช้ามาเจอการทำกิจกรรมที่ต่อเนื่องกันเป็นเดือนเนี่ยเรายังไหวเพราะฉะนั้น เรื่องพวกเนี้ย เราไม่สามารถทำที่อื่นได้ไงเข้าใจปะ
ถูกไม่แล้วก็อย่างที่บอกว่าเห็นไหมพอโซยุ32ก็จริงแต่ว่าการที่เราดูตัวแลตัวเองอ่ะมันทำให้ทุก
ใช่
อืม
คนอุ้ยซูหน้าเด็กจังดูนู่นนี่นั่น
ผลลัพธ์ ผลลัพธ์มันคนอื่นเห็นนะ
แล้วพอมาอยู่ในกองอ่ะกลับกลายเป็นว่าเราเป็นคนที่แข็งแรงถูกไหม
ใช่
นั่นเกิดจากการที่เราดูแลตัวเองดีนั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เขาเรียกอะไรมันก็จะเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆคนอื่นได้ว่าเนี่ย
ต้องดูแลตัวเอง
ถ้าเธออายุ32เธอเอาไม่ได้เท่าฉันนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าตอนนี้อุ้ยฉันเด็กกว่าฉันมี ตอนนี้ไม่เป็นไรฉันเข้าใจแต่ว่าตอนเธออายุ32อ่ะเธอเอาไว้แข็งแรงเท่าฉันเธอเอาไว้สวยเท่าฉันละกัน
มันสู้กันหรอ เธอจะแบบนี้นะ
ไม่แล้วเนี่ยตั้งแบบเวลาเข้ากองหรืออะไรแบบนี้ไม่มีสักวันเลยนะที่แบบว่าจะเป็นลมหรือว่าแบบ ร้องไห้หน้าเพื่อนๆหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันไม่มี moment แบบอย่างนั้นเลยนะทุกคนเราแบบเรา boost จริงๆอ่ะถามเพื่อนๆได้เลยอ่ะอาจจะมีนอนหลับป๊อกบนรถเลยแบบเนี้ยอันนี้มี นอนแบบนอนอ้าปากแล้วนะจุดนั้นอะไรเงี้ยจำได้ตอนที่แบบจากหัวหินกลับมากรุงเทพอ่ะโอ้โหไม่เคยป๊อกแบบหนักขนาดนั้นในชีวิตอ่ะขึ้นรถปุ๊บมานั่งข้างมุกอ่ะแต่ละคนคือแบบบักเลยอ่ะแบบขึ้นรถปุ๊บคือทิ้งทุกอย่างแล้วอ่ะ
อืม อืม
มันเป็นความเหนื่อยที่แบบมันเป็นความเหนื่อยที่มันต้องมีสักครั้งในชีวิตอ่ะหนูคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยอ่ะ
เนาะ
อืม
จริงๆแม่รู้สึกว่ามันก็เป็น complete อย่างหนึ่งของชีวิตเธอแล้วนะการลงมาประกวด
มันเหมือนเข้าค่ายกับสาวๆอ่ะไปเข้าค่ายแล้วแบบทำกิจกรรมร่วมกันอย่างนั้นมันก็
ไม่แล้วแบบมันคำว่า women empowerment น่ะถ้าแบบว่ายูสามารถเอาตัวเองมาอยู่ในแบบคนกลุ่มผู้หญิงกลุ่มเยอะๆแบบนี้ได้อะแล้วยูเดินออกมาจากตรงนั้นแล้วยูมีความภาคภูมิใจว่าแบบ เฮ้ยแบบไอ้นี่แบบรู้สึกว่าตัวเองอยู่กับผู้หญิงเยอะๆแล้วแบบเรา happy แล้วเราแบบเราสามารถแบบมีเพื่อนได้เราสามารถแบบเขาเรียกว่ายังไงอะแบบ
เป็นเรื่องเดียวกันได้
เนี่ยรู้สึกว่าพอเข้าไปแล้วรู้สึกว่าแบบ happy มากเพราะว่ารู้สึกว่าได้มิตรที่ดีเยอะมากเลยอะ
เนาะ มันได้แชร์ประสบการณ์ที่ซูเจอมากับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้เห็นแบบอีกมุมหนึ่งการทำงานของคนนู้นคนนี้ดีอ่ะดีดีแหละการประกวดอ่ะจริงๆทุกคน
อืม อืม
มันถ้ายังไม่หมดไฟจงมานะครับ
แต่ถาม
แต่มันก็มัน mood and tone มันแล้วแต่ปีถูกไหมแม่แต่ละปีที่แม่ส่งมาไม่เหมือนกันเลยถูกปะ
ใช่ใช่ ไม่เหมือนกันถูก แล้วปีนี้แม่แกรู้สึกว่า ความเป็นซูอ่ะซูสามารถแบบว่าเผื่อแผ่ความรักให้คนรอบข้างได้มันก็เลยได้สิ่งแบบได้ความรักกลับมาด้วยอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม
บางคนก็แบบจบประกวดปุ๊บก็แยกย้ายกันไปก็ไปสู่ชีวิตปกติของตัวเองแต่ว่าพอเหมือนของเธออะเธอก็ยังแบบว่ายังมีเพื่อนยังมีคนให้พูดถึงยังมีคนที่แบบว่าพูดถึงเรายังมีคนคิดถึงเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยว่าตรงนี้แหละจริงๆมัน success แล้วนะแม่ก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ มันเอาอะไรมาแลกก็ไม่ได้อ่ะ
เอาอะไรมัน
ใช่หนูก็รู้สึกว่าหนูรู้สึก success จริงๆในการประกวดเพราะสิ่งนี้เหมือนกันการที่แบบหนูเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงคนอื่นได้แล้วก็การที่ผู้หญิงคนอื่นก็สามารถแบบว่ามาเป็นมิตรที่ดีหนูไว้ใจเขาได้เขาแบบ support หนูเชียร์หนูอะไรแบบเนี้ยทั้งที่แบบประกวดด้วยกันอะไรแบบเนี้ยความรู้สึกตรงเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันมีค่ามากเลยอ่ะ
แล้วแบบบางอย่างอ่ะพอเราโตขึ้นเรามันมีคำที่บอกพอโตขึ้นอ่ะเพื่อนก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงถูกไหมแต่วันนี้กลับกลายเป็นว่าพอซูมาประกวดซูเจอเพื่อนอาจจะเป็นมิตรแท้ในอนาคตก็ได้เพิ่มขึ้นนึกออกปะ
อืม
มันจะ
อืม
มันทำให้แบบเราได้เจอคนนู้นอีก
อาจจะแบบอีก10 ปีจูงลูกมาดูนางงามอะไรอย่างเงี้ย
ซูว่ามีนะเชื่อไหมซูว่ามี
เนี่ย
ก็เป็นไปได้
อาจจะจูงลูกมากับแม่เอ็มแม่เอ็มก็จูงลูกแม่เอ็มมาแล้วก็เอามาแบบปากันแหมที่แบบข้างเวทีอะไรเงี้ยลูกแบบเชียร์นางงาม
ค่ะไม่ มีลูกค่ะ เหนื่อย
มีแค่ MU
มีอยู่มีลูกเป็นชะนีทั้งหลายแหละก็ เกินไปแล้วอยากให้ซูริไปเรียนการแสดงโฟกัสเธอก็เป็นดาราก็เป็นนักแสดงอยู่แล้วค่ะคุณแม่
เออ
เธออยากเล่นบทอะไรอ่ะพอเธอรู้สึกว่าเธอประกวดเสร็จแล้วอ่ะถ้าเธออยากจะกลับไปเล่นละครอย่างเงี้ยถ้าเลือกบทได้อยากเล่นบทอะไร
จริงๆมันเล่นมาทุกแบบแล้วนะมันเล่นมาเยอะมากเพราะฉะนั้นคืออะไรก็ได้นะจุดเนี้ยอะไรก็ได้แค่แบบสิ่งที่ตื่นเต้นในการเล่นละครใหม่ๆของซูคือการเจอนักแสดงใหม่ๆหรือว่าการเจอแบบคนรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าต้องเล่นแบบเปลี่ยนตัวละครอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ยูริเหรอ
ใครจะจ้างอะยูริอะ
อ๋อ
เอ้ยแต่ซูว่าซูเล่นยูริน่าจะปังนะ
คิดเองหรือเปล่า
เราจะไปแล้วเหรอ
มีหลายคนที่เอาเข้ามาแต่เอาเข้ามา
ใครจะกลับแล้ว
ไม่ถูกวิธี แต่อีดีอ่ะ
แน่แน่แน่ ขอท่ายกขาหน่อย
โอ้ พิลาทิส เซ็กซี่ว่ะนาย
กลัวมั้ง
กี่โมงแล้ววะแม่เดี๋ยวต้องไปนอนแล้วพรุ่ง
ไปแล้ว
ไปเดินอะไร
ฮะ
ไปเดินอะไร
5 ทุ่มแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า
อ๋อไปนอนไปนอนไปเร็ว
ไปค่ะคุณไลลา
บัตรยังไม่หมดนะคะทุกคนซื้อบัตรได้ไปเร็ว
คงนาเจอ
โอเคทุกคน
ทุกคนบ๊ายบายจะไปด้วยหรอ
ได้ค่ะแม่เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนพรุ่งนี้น่าจะได้ไลฟ์แหละ
ไลฟ์กิน